สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้ำฝน กุลณัฐเปิดรักลับๆของคนในวงการช็อกอยากได้เขาถึงขั้นพึ่งสายมูซึ่งล่าสุดน้ำฝน กุลณัฐเธอก็ได้ออกมาเปิดใจเล่าเรื่องราวความรักในชีวิตของเธอที่ผ่านมาเคยมีรักแรกแบบลับๆกับคนในวงการและเหตุผลที่ต้องเลิกกับคนในวงการคนนี้เพราะประโยคที่ว่าเราเลิกกันเถอะครับจนถึงปัจจุบันได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบสักทีโดยเธอเล่าว่าฝนเคยมีความรักกับคนในวงการมาก่อนกับความสัมพันธ์ครั้งนั้นไม่มีใครรู้เพราะเป็นพระเอกในฝันของเพื่อนที่อาศัยยืมมือเราให้ไปชอบก็เป็นรักแรกอยู่นาน 7-8 เดือนก็เลิกกันถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็เพราะว่าเขามีอีกคนหนึ่งอยู่และความรักก็กลับเข้ามาสู่คนในวงการอีกครั้งน้องเขาเป็นเด็กใหม่เขาเพิ่งเข้ามาในวงการความที่เราสองคนคบกันแล้วเขาก็ดังมากที่เราเลิกกันเป็นวันที่เหมือนแบบเขาเข้ามาพูดกับเราว่าเลิกกันเถอะฝนแล้วเราก็เฮ้ย 2-3 วันเขาก็โทรกลับมาร้องไห้ร้องไห้เหมือนเด็กเลยและเขาก็บอกว่าฉันรู้ว่าในอนาคตฉันจะต้องเสียใจกับสิ่งที่ฉันทำแต่ฉันอยู่ไม่ได้แล้วและนี่คืออีกเรื่องนึงที่ไม่เคยเล่าที่ไหนด้วยความที่เราอยากได้เขากลับมามากเราก็ไปหาหมอดูหมอไปปลุกเสกมะนาวมาให้ลูกนึงแล้วเขาบอกว่าตอนสัมภาษณ์ให้กำอันนี้ไว้นะแล้วนักข่าวก็ถามว่าได้ข่าวว่าทั้งคู่จะแต่งงานกันแล้วผู้ชายก็เป็นแบบเราเลิกกันแล้วครับเราคือตอนนั้นบีบมะนาวจะเป็นน้ำอยู่แล้วคือมะนาวไม่ช่วยอะไรเลยขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ